สวัสดีครับ วันนี้หมอจะพูดให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องมะเร็งแพร่กระจายไปที่กระดูก ซึ่งอาจจะเป็นภาวะที่นำผู้ป่วยคนนั้นเนี่ยไปเป็นผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้าย มะเร็งแพร่กระจายที่กระดูกนี่พบบ่อยนะครับ 30-50% ของผู้ป่วยที่มีการแพร่กระจาย จะมีการแพร่กระจายไปที่กระดูก เรื่องราวของการแพร่กระจายไปที่กระดูกแล้วก็นำไปสู่ภาวะมะเร็งระยะสุดท้ายเนี่ยเป็นเรื่องราวที่โพสต์ใน Facebook ซึ่งเขียนโดยคุณหมอที่ดูแลนะครับ ให้ชื่อเรื่องว่าเรื่องราวของคุณแก้วละกันนะครับ ชื่อสมมุตินะครับ ชีวิตเปลี่ยนไปมากเลยค่ะคำตอบจากคนไข้คนหนึ่งเมื่อโรคมะเร็งของเธอลุกลามจนเข้าสู่ภาวะสุดท้าย คุณแก้วเป็นผู้หญิงอายุ 42 ปี มีอาชีพเป็นครูนะครับ เป็นมะเร็งเต้านมมาเกือบ 10 ปีละ แล้วก็บอกว่าสู้มาตั้งนานละทั้งการผ่าตัดเคมีบำบัดการฉายแสง โดยเฉพาะอย่างยิ่งความคิดของเธอก็คือมีความหวังนะครับว่าจะต้องหายขาดนะครับ จะต้องหายดี ซึ่งแน่นอนครับมันก็เป็นความต้องการของผู้ป่วยมะเร็งทุกคนอยู่ละ คราวนี้หมอจะยกตัวอย่างไทม์ไลน์ชีวิตสมมุตินะครับ อันนี้ของคุณแก้วนะ ว่าปี 2555 เนี่ย คุณแก้วได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งเต้านมระยะต้น ซึ่งคุณหมอเจ้าของไข้ตอนแรกเนี่ยก็จะต้องรักษาอย่างเต็มที่นะครับ เราเรียกการรักษาแบบนี้ว่าการรักษาหวังผลหายขาด การรักษาจำเพาะก็ได้แก่ การผ่าตัด การให้ยาเคมีบำบัด การฉายรังสี ซึ่งทั้งหมดเนี้ยก็จะมีลำดับแตกต่างกันไปในผู้ป่วยแต่ละรายขึ้นอยู่กับภาวะร่างกายของผู้ป่วยระยะของโรคนะครับ ในขณะที่รักษาก็จะมีผลข้างเคียงของการรักษาเนี่ยคุณหมอก็จะให้การรักษาประคับประคองไปด้วยนะครับ เพื่อทำให้อาการเนี่ยไม่มาก คราวนี้พอรักษาไปก็จะต้องมีการติดตามการรักษา เช่น การเอ็กซเรย์ การเจาะเลือดเป็นต้นนะครับ บางคนก็จะหายขาดนะครับ คนไข้ส่วนหนึ่งก็จะมีการแพร่กระจายหรือมีการกำเริบ พอถึงจุดที่มีการแพร่กระจายการรักษาหลักก็จะเป็นเรื่องของการให้ยานะครับ แล้วก็มีการฉายรังสีให้ในบางกรณีนะครับ ในที่นี้เราพูดถึงว่ามีมะเร็งแพร่กระจายไปที่ปอดกับที่ตับจากประวัติของคุณแก้วนะครับ ก็จะต้องมีการให้ยาแล้วก็ฉายรังสีในบริเวณที่มีอาการปวดนะครับ การรักษาแบบนี้เราเรียกการรักษาแบบประคับประคอง ผู้ป่วยที่รักษาประคับประคองเนี่ยเรายังไม่ได้เรียกว่าเป็นระยะสุดท้ายนะครับ ถึงว่าแม้ว่าจะแพร่กระจายไปแล้ว เพราะว่าในความหมายของหมอคือระยะสุดท้ายคือมันจะต้องดื้อต่อการรักษาอยู่พอสมควรแล้ว เช่นเคยได้ยาไปแล้ว 2-3 ขนานนะครับเคยฉายแสงจุดนั้นไปแล้ว แล้วต่อมาก็มีการโตขึ้นในจุดเดิม แล้วก็ผู้ป่วยจะต้องมีกิจวัตรประจำวันเนี่ยแย่ลงคือติดเตียงเกิน 50% เรียกว่าผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้าย กลับมาที่คุณแก้วนะครับ คุณแก้วบอกว่าคุณแก้วมีอาการปวดหลัง หลังจากนั้นก็จะเริ่มมีอาการอ่อนแรง จนในที่สุดก็เดินไม่ได้ เธอจึงมาโรงพยาบาล ผลการตรวจพบว่า เป็นมะเร็งแพร่กระจายไปที่กระดูกแล้วก็ที่ตับ คุณแก้วกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง ถ้าเราดูจาก ลำดับเหตุการณ์นะครับ ก็จะเห็นว่า ผู้ป่วยปวดหลังก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็อ่อนแรง แล้วก็รอจนกระทั่งเดินไม่ได้จึงมาโรงพยาบาล อันนี้เป็น keyword เลยนะครับว่าผู้ป่วยที่มีมะเร็งแพร่กระจายไปที่กระดูกเนี่ย วันดีคืนดีเกิดมีอาการอ่อนแรงเนี่ย สังเกตได้ก็คือยกปลายเท้าไม่ขึ้น พอเริ่มแย่ลงก็จะยกขาไม่ขึ้น นะครับ เดินขึ้นบันไดไม่ได้ เดินไปห้องน้ำเองไม่ได้ จริงๆแล้วพอเริ่มอ่อนแรงสักเล็กน้อยเนี่ยจะต้องสังเกตตัวเองนะครับ แล้วก็ต้องรีบไปโรงพยาบาล เพราะว่าถ้ารอให้เดินไม่ได้แล้วเนี่ย จะช่วยไม่ทันนะครับ มะเร็งแพร่กระจายไปที่กระดูกเนี่ยไม่ทำให้เสียชีวิต แต่ทำให้คุณภาพชีวิตแย่ลง อาการที่พบบ่อยก็คืออาการปวด ซึ่งมักจะเป็นอาการนำนะครับ ที่จะบ่งว่าผู้ป่วยคนนั้นเนี่ยมีมะเร็งแพร่กระจายไปที่กระดูก อาการปวดมักจะปวดที่กระดูกที่รับน้ำหนัก เช่นกระดูกสันหลัง กระดูกเอว กระดูกเชิงกราน กระดูกต้นขาเป็นต้น ถ้ามะเร็งแพร่กระจายมากนะครับ และทำให้โครงสร้างหรือความแข็งแรงของกระดูกแย่ลงเนี่ย ก็อาจจะเกิดกระดูกหัก แล้วก็เกิดความพิการเกิดขึ้น ซึ่งเราไม่อยากให้คนไข้เนี่ยไปถึงจุดนั้นนะครับ แล้วก็ที่แย่ที่สุดก็คือมีมะเร็งแพร่กระจาย แล้วก็ไปกดทับกระดูกไขสันหลัง ทำให้เกิดอัมพาต ปัสสาวะไม่ออก อุจจาระไม่ได้ ซึ่งถ้าเกิด ภาวะดังกล่าวก็คือยกขาก็ไม่ขึ้นแล้ว ปัสสาวะก็ไม่ออกแล้ว อุจจาระไม่ออกแล้ว ท่านจะต้องรีบพบแพทย์ภายใน 24 ชั่วโมง แม้จะเป็นเสาร์อาทิตย์ท่านก็ต้องไปห้องฉุกเฉินนะครับ แล้วถ้าไปก็ควรจะไปโรงพยาบาลใหญ่ๆหน่อยนะครับ เพราะไปโรงพยาบาลเล็กๆอ่ะท่านเขาก็ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่จะช่วยท่านได้นะครับ ท่านก็จะต้องติดเตียงไปตลอดชีวิต หมอยกตัวอย่างภาพ MRI นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย การจะเห็นว่ามะเร็งกดทับกระดูกไขสันหลัง วิธีการวินิจฉัยที่ดีที่สุดก็คือการทำ MRI ในภาพจะเห็นกระดูกสันหลังเรียงๆกันอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีเส้นประสาทไขสันหลัง แล้วก็มีก้อนอยู่ก้อนหนึ่งครับ ทางด้านหลังของกระดูก แล้วก็ด้านหน้าของกระดูกเนี่ย แต่ด้านหน้ามันไม่กดครับ ด้านหลังเนี่ยมันกดทับกระดูก ไขเส้นประสาทไขสันหลังบี้เลยนะครับ ตามรูปนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนคนไข้จะต้องเกิดอาการแน่ๆ แล้วถ้ากดนานเกินไปนี่คือเกิน 24 ชั่วโมงนะครับ คนไข้ก็จะ ไม่สามารถที่จะกลับมา มีฟังก์ชันเหมือนเดิมได้ คราวนี้กระดูก ที่มีอาการปวดเนี่ยเริ่มต้นส่วนใหญ่เวลาที่เจอหมอมะเร็งเนี่ยหมอมะเร็ง พอได้ฟังว่าผู้ป่วยมีอาการปวดกระดูกซึ่งปวดมาสักระยะหนึ่งนะครับไม่ใช่แบบเมื่อวานเพิ่งปวดวันนี้ก็คิดว่าเป็นมะเร็งแพร่กระจายแล้วมันจะเร็วเกินไป มันต้องมีคอร์สของมันนะครับว่าปวดมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็กินยาแก้ปวดก็ช่วงแรกก็ทุเลาตอนหลังก็ไม่ทุเลาอย่างเงี้ย คุณหมอก็จะเริ่มสั่งตรวจเพิ่มเติมนะครับโดยการทำสแกนกระดูกเพื่อดูว่ามะเร็งเนี่ยกระจายไปที่กระดูกไหมบางทีสแกนกระดูกก็ไม่เห็นนะครับก็ต้องทำ MRI นะครับเพื่อให้เห็นภาพอย่างเงี้ยชัดเจนขึ้น นะครับ คราวนี้มาดู ความสามารถในการดูแลผู้ป่วย ดูแลตนเองนะครับก็จะเห็นว่า ในเบื้องต้นเนี่ยตอนที่เริ่มรักษาใหม่ๆเนี่ย 100% นะครับร่างกายยังแข็งแรงอยู่ การรักษานี่ก็เต็มที่เลยนะครับ พอมะเร็งเริ่มกำเริบเนี่ยผู้ป่วยก็จะอ่อนแอลงนะครับ อาจจะต้องการผู้ดูแลมากขึ้น แล้วก็ในกรณีของคุณแก้วก็คือมีมะเร็งกดทับไขสันหลังก็ทำให้ เกิดอัมพาตแล้วก็ติดเตียงนะครับพอติดเตียงก็คือฟังก์ชันในการทำงานของตนเองเนี่ยลดลงเกิน 50% ละ นะครับแล้วถ้าเคยได้รับยามา บางส่วนแล้วและเกิดการดื้อยาแล้วเนี่ย แล้วไม่สามารถทำอะไรต่อเราก็ต้องเรียกว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายนะครับ ซึ่งก็เป็นการรักษาประคับประคองเป็นหลัก คราวนี้เวลาที่เราดูการรักษาของคุณหมอนะครับปกติเนี่ยเราเข้มข้นมากนะครับในช่วงที่มีการกำเริบของมะเร็งนะครับ ก็จะต้องมีการเพิ่ม ความ การรักษาพยาบาลนะครับหวังผลให้หายขาดแต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งปุ๊บเนี่ยร่างกายรับไม่ไหวละ การรักษาแบบหายขาดเนี่ยก็จะลดบทบาทลงนะครับเหลือแค่การรักษาแบบประคับประคองก็คือประคับประคองก็จะมีบทบาทมากขึ้นจนกระทั่ง ถึงวาระสุดท้ายของชีวิตแล้วก็จากไปนะครับก็ต้องเป็นการดูแลญาตินะครับ ภาวะต่างๆที่ทำให้ความสามารถในการดูแลตนเองลดลงได้แก่มะเร็งแพร่กระจาย ไม่ว่าจะเป็นกระดูก สมอง ปอดหรือตับนะครับทั้งหมดนี้ทำให้ร่างกายอ่อนแอลง อันที่2ติดเชื้อผู้ป่วยบางคนเนี่ย แย่ลงไม่ใช่เพราะมะเร็งเองนะครับแต่ว่าตัวมะเร็งเนี่ยทำให้ ภูมิต้านทานต่ำลง ติดเชื้อง่ายขึ้นบางคนนิดหน่อยก็มีอาการปอดอักเสบรุนแรงแล้วนะครับซึ่งอาจจะต้องใส่ท่อช่วยหายใจก็ยิ่งทำให้ ร่างกายเนี่ยแย่ลงไปอีกนะครับ ภาวะเศรษฐกิจก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับคนไข้ที่มีความฝืดเคืองในการดำเนินชีวิตเนี่ย ก็จะมีความสามารถในการดูแลตนเองเนี่ย สู้ผู้ป่วยที่มีฐานะทางการเงินดีไม่ได้นะครับ ผู้ป่วยที่มีครอบครัว support มีคนดูแลที่ดีนะครับก็จะทำให้สามารถที่จะมีชีวิตในช่วงที่ประคับประคองเนี่ยยาวนานกว่ากลุ่มที่ไม่มีผู้ดูแลเลย คุณแก้วยังมีความรู้สึกกังวลไหมอันนี้คือคุณหมอที่เขาโพสต์เขาถามนะครับคุณแก้วก็ตอบว่า กลัวจะไม่หายกลัวจะแย่ไปกว่านี้ แต่เธอก็ยอมรับนะครับว่าอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะครับ ถึงแม้ระยะสุดท้ายจะไม่มีชีวิตอยู่อีกต่อไป ก็ต้องเข้าใจธรรมชาติของโลกนะครับ คุณหมอถามว่ากลัวไหมคุณแก้วตอบว่าไม่กลัวตายนะคะแต่กลัวทรมาน ความทรมานดังกล่าวได้แก่ กลัวความเจ็บปวดนะครับไม่อยากทรมานก่อนเสียชีวิตนะครับแล้วก็อยากจากไปอย่างสงบ เป้าหมายในการรักษาประคับประคองเนี่ยคุณหมอทางด้านมะเร็งวิทยาเนี่ย ท่านเชี่ยวชาญอยู่แล้วนะครับก็คือเราพยายามที่จะทำอะไรให้เกิดความทรมาน น้อยที่สุดณจุดที่ว่า ผู้ป่วยก้าวเข้าสู่ระยะสุดท้ายแล้วนะครับก็จะไม่พยายามที่จะทำอะไรที่มันรุนแรงเกินกว่าเหตุ กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญนะครับผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยควรจะจัดสรรเวลานะครับปฏิบัติธรรมไปตามความเชื่อทางศาสนาของท่านไม่ว่าท่านจะศาสนาใดก็แล้วแต่ ก็มีหนทางในการปฏิบัติธรรมของท่าน ครอบครัวเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุด ที่จะให้กำลังใจผู้ป่วยนะครับเพื่อนฝูงนะครับผู้ร่วมงาน ถ้าแบ่งเบาภาระได้ก็สามารถที่จะช่วยให้กำลังใจผู้ป่วยในยามที่ผู้ป่วยอ่อนแอได้นะครับ คุณหมอผู้ให้บริการทางสาธารณสุข ก็อย่าเพิ่งด่วนบอกผู้ป่วยว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย คือบางที่เนี่ยคือเป็นโรงพยาบาลขนาดเล็ก ก็ทำได้แค่นี้ก็บอกว่าเป็นระยะสุดท้ายแล้วแต่ว่าพอ ส่งไปที่โรงพยาบาล ระดับสูงขึ้นนะครับหรือมาโรงเรียนแพทย์เนี่ยบางทีหมอก็บอกว่าคุณยังไม่ใช่ระยะสุดท้ายหรอกนะเรายังสามารถที่จะช่วยคุณได้ นะครับเพราะฉะนั้นจุดนี้อาจจะต้องขวนขวายนิดนึงนะครับ คุณแก้วปฏิเสธเครื่องพยุงชีพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่อช่วยหายใจการปั๊มหัวใจการเจาะคอ หรือการรักษาอะไรที่ทำให้เจ็บตัวมากๆนะครับเธอบอกว่าจะขออยู่กับครอบครัว ไปจนลมหายใจสุดท้ายนี่คือความปรารถนาสุดท้ายของคุณแก้ว ความปรารถนาอันนี้เก็บไว้ในใจไม่ได้นะครับ ผู้ป่วยจะต้องสื่อสารให้กับญาติหรือผู้ดูแล ล่วงรู้ด้วยนะครับไม่งั้นเนี่ยพอถึงจุดที่ท่านไม่สามารถตัดสินใจได้แล้วเนี่ยผู้ดูแลก็จะ มีความวิตกกังวลว่าเอ๊ะถ้าไม่ทำอย่างนั้นจะเป็นความผิดบาปต่อตัวเองที่ไม่กตัญญูต่อคนที่เรารักหรือเปล่า นะครับเพราะฉะนั้นสื่อสารตรงนี้ให้เข้าใจ ตั้งแต่คุณเป็น มะเร็งเริ่มต้นเลยนะครับหรือว่าถ้าตอนนั้นยังคิดไม่ออกก็ตอนที่มะเร็งแพร่กระจายแล้ว ก็ต้องคุยกับ ผู้ดูแลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยาลูกครอบครัวนะครับ เพื่อที่จะ เข้าใจตรงกันแล้ว ความต้องการอันเนี้ย จะได้ส่งผ่านไปให้กับคุณหมอที่ดูแลด้วยนะครับไม่งั้นคุณหมอก็บางทีก็ ตัดสินใจใส่ท่อช่วยหายใจไปก่อนทั้งที่ผู้ป่วยก็ไม่ได้อยากจะได้นะครับ หมอก็ขอฝากไว้ วันนี้ เรื่องที่สำคัญที่สุดก็คืออยากจะบอกว่าการแพร่กระจายไปที่กระดูกเนี่ย ถ้าระวัดระวังดีๆนะครับ และรู้ว่าภาวะไหนอันตรายคือภาวะที่มีการกดทับเส้นประสาทไขสันหลังเนี่ย ถ้าเราป้องกันตัวเองได้มาหาหมอเร็ว เราจะไม่เป็นอัมพาตตลอดชีวิตนะครับ วันนี้สั้นๆแค่นี้ครับ